แหม ลูกจินตลาทั้งวันวันนี้ก็ต้องขอเพลงจินตลาทั้งวันแหละ
จ้า จินตลาเพราะว่า จินตลาแม่เคยลองมามาหลายรอบแล้วล่ะคือผู้หนีช้ำผู้หนีช้ำแล้วก็คือนัดนัดรอบพออายแต่ว่า
อืม
ในลูกนี่คือจินตลาแบบว่าแม่ไม่มีเวลาพอดีบ่ได้ฝากเพลงกับ เอฟ ซี มาโดนแล้วแต่ว่า
เพราะว่าไม่ชอบร้องในไลฟ์สด
คน เออคันคันแม่ร้องในไลฟ์สดอีกคนหนีเหมิดอันนี้จะร้องเป็นคลิปนะคะฝาก เอฟ ซี คนมาติดตามใหม่นะคะแล้วก็ แล้วก็
เออ
<laughs> แล้วก็แม่ก็เคยเรา เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามใหม่น่ะเขายังไม่รู้ว่าแม่ร้องเพลงไง
เออ
อันนี้ผู้หนีช้ำนะคะ
เออของจินตลานะครับ
ของจินตลานะคะ ช้ำใจจึงจากอีสานบ้านทุ่ง นี่เข้าเมืองกรุงนี่เรื่องยุ่งยุ่งไม่อยากพบเห็น ให้เขาทั้งสองของรักสุขสันต์ร่มเย็น เราผู้แพ้แก่ลักเลือเด่น ขอเป็นผู้ตัดสินใจ รถไฟ เทียบชานชลาบางซื่อ หัวอกเราลือเหมือนคนสัตว์เส เล่ร่อนเลื่อยไป ป่านนี้เขานาน คงเข้าเรือนหอสมใจ แต่ตัวเรามายืนร้องไห้ ช้ำใจอยู่ที่สถานี ลืมแล้วละเนอความช้ำที่บ้านอะไร เข้ากรุงมุ่งชีวิตใหม่ ใครนอใครที่จะปลานี สาวหน้าใจซื่อแต่หัวใจเดี๋ยวนี้ปนปี โปรดจงเมตตานะพี่ถ้ารักน้องนี้อย่าได้เปลี่ยนผัน น้ำตา ไหลรินเป็นหยดสุดท้าย รักที่ผ่านไป เขาทำเราได้มันเป็นความฝัน ลืมแล้วความหลัง รักที่เคยจะบัน เจ็บพอแล้วต้องจำไว้มัน ไม่มีมันช้ำ อีกแล้ว เสียงไก่จะเบิดแล้ว
เออ นี่